เรียนที่นะครับ
ในส่วนของนักเรียนที่อยู่ด้านหลังนะคะลูกเว้นระยะห่างนิดนึง ในส่วนของน้ำดื่มนะคะนักเรียนสามารถที่จะ รับได้นะคะที่ด้านหลังนะคะแล้วก็ในส่วนของการยืนนะคะ
ครับ วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมให้กำลังใจลูกๆของเลยพิษในโอกาสที่ รับวัคซีนนะครับ เห็นบรรยากาศในการเตรียมความพร้อมของสถานศึกษา เห็นบรรยากาศของการฉีดวัคซีนของนักเรียนของโรงเรียนเลยพิษ ก็ทำให้อุ่นใจและสบายใจยิ่งขึ้นเพราะว่า นักเรียน 95% ขึ้นนะครับที่ มีความประสงค์รับวัคซีนนะครับ โอกาสที่พวกเราจะเปิดภาคเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ก็จะมีมากขึ้น ที่จะมีโอกาสในการเปิดเรียนออนไซต์ ขอเป็นกำลังใจให้คุณครูผู้บริหารและก็นักเรียนลูกๆทุกคนนะครับ เพื่อที่จะได้ทำการเรียนการสอนแบบออนไซต์ในปีการศึกษาต่อไปครับผม
ครับสวัสดีครับ ผมไพโรจน์ พรหมสอน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เลยหนองบัวลำภู ซึ่ง บริหารจัดการ2โรงเรียน ขออภัยครับ2จังหวัดนั่นก็คือจังหวัดเลยและหนองบัวลำภู วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมและให้กำลังใจลูกๆนักเรียนเลยพิทยาคม ซึ่ง วันนี้ทางสบค จังหวัดเลย โดยท่านประธานชัยธวัฒน์ เนียมสิริท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ท่านศึกษาธิการจังหวัดเลย ท่านศึกษาเฉลิมชัยแสนมหาชัย และทีมงานนะก็ได้ มาตรวจเยี่ยม กระบวนการฉีดวัคซีน ไฟเซอร์ให้กับนักเรียน ได้สอบถาม ข้อมูลจากท่านผู้บริหารโรงเรียนก็พบว่าวันนี้ ฉีด จำนวน 3,333 คน คิดเป็น 95% นะครับ กระบวนการฉีดวัคซีนก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทุกประการนะครับก็ขอแสดงความ ยินดีกับท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ ขอให้ท่านผู้ปกครองได้มั่นใจ ว่าลูกหลานของเรานะครับ ได้รับวัคซีนไฟเซอร์นะ ตั้งเป้าหมายไว้ 100% ส่วนเรื่องการเปิดเทอมนั้นก็ น่าจะเปิดน่าจะนะครับตอนนี้นะครับมีแผนจะเปิด วันที่1 พฤศจิกายนนี้ ส่วนมาตรการก็ต้องรักษามาตรการเข้มเหมือนเดิมนะครับก็ขอ แสดงความดีใจ กับผู้ปกครองด้วยนะครับ ที่ทางรัฐบาลทางกระทรวงศึกษาธิการ และ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยได้ให้ความสนใจกับ ลูกหลานของเราซึ่งเลยพิทยาคมนั้นเป็นโรงเรียนแข่งขันสูงนักเรียนจำนวนมากนะครับก็ต้อง ขอให้กำลังใจทุกๆท่านครับครับขอบคุณครับ
วันนี้ทางโรงเรียนเลยพิทยาคมนะครับได้ทำการ ฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนที่ โรงเรียนเลยพิทยาคมนะครับโดยโควต้าของโรงเรียนนั้นจะให้ได้ 100% นะครับ ในวันนี้ ทางเรียนได้ดำเนินการประสานงานกับผู้ปกครองมาเป็นระยะเวลา 1 สัปดาห์นะครับ ผลปรากฏในวันนี้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับมีนักเรียนที่จะขอรับวัคซีนทั้งหมด 3,333 คนนะครับ คิดเป็น 95% นะครับ คงเหลือนักเรียนอีกประมาณ 150 คนนะครับที่ยังไม่ ได้รับมารับในวันนี้นะครับส่วนหนึ่งประมาณ 147 คนเป็นนักเรียนที่ต้องกักตัวนะครับเนื่องอยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็จะมี 0.3% นะครับที่ยังไม่ตัดสินใจ ซึ่งส่วนนี้ทางเรียนก็จะประสานงานทำความเข้าใจกับผู้ปกครองนะครับ แล้วก็จะมีการรับวัคซีนในล็อตที่ 2 ในวันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งทางเรียนคาดว่า นักเรียนเลยพิทยาคมทุกคนคงจะได้รับวัคซีนครบ 100% นะครับ อันนี้ทางเรียนก็จะใช้ข้อมูลเหล่านี้นะครับมาเป็นฐานในการที่จะ เปิดเรียนในวันที่ 1 พฤศจิกายนว่า จะทำการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใดได้บ้างนะครับในเบื้องต้นเราอาจจะ เนื่องจากเป็นวัคซีนเข็มแรกนะครับก็อาจจะเป็นการเรียนแบบแบ่งกลุ่มเพื่อเป็นการเว้นระยะห่างก่อนนะครับ ส่วน เข็มที่2นะครับทางโรงพยาบาลเลยนะครับได้ให้ความอนุเคราะห์ ให้กับ การรับวัคซีนของนักเรียนเข็มที่2ในวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ ในวันนั้นก็จะทำให้นักเรียนของเราได้รับวัคซีนครบ2เข็ม แล้วก็คาดหวังว่าคงจะครบ2เข็มทั้ง 100% นะครับซึ่งก็จะทำให้ โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนออนไซต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพและ มีความปลอดภัยตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการต่อไปครับก็ขอขอบคุณทางโรงพยาบาลเลยนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ ทางสคบจังหวัดเลยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเลยและก็ ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์กับทางโรงเรียนเลยพิทยาคมในครั้งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้วัคซีน เพราะว่าอยากมาโรงเรียนแล้วอะค่ะ ก็ดีใจอะค่ะ หมดแล้วอะ
แล้ว เป็นยังไงหลังฉีดเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ยังไม่มีอาการอะไรค่ะ
โอเค เตรียมตัวยังไงวันนี้มาเรียน
ก็กินน้ำค่ะแล้วก็ กินน้ำแล้วก็ ไม่ออกกำลังกายค่ะ
คือความหมายเมื่อคืนนี้เราทำอะไรบ้าง
ก็นอนนอนไวๆอะค่ะนอนประมาณ
มองกล้องมองกล้อง
สองทุ่มครึ่งค่ะแล้วก็กินน้ำประมาณ2 ขวด
ทีนี้มาวันนี้เป็นยังไงครับตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตอนที่ขึ้นมาค่ะแล้วก็ตื่นเต้นตอนวัดความดัน
วัดความดัน
ค่ะ นอกนั้นก็ไม่ตื่นเต้นเลยค่ะ
ตอนฉีดเป็นยังไงครับ
ตอนฉีดก็เหมือนเอาดินสอมาจิ้มอะค่ะมันไม่เจ็บเหมือนที่คิดไว้
ไม่เจ็บเนาะ แล้วหลังฉีดเป็นไงลูกตอนนี้เป็นอาการเป็นไงบ้าง
หลัง ยังไม่มีอาการค่ะ
ไม่มีอาการ โอเคประมาณนี้ก่อน